เหนียวควร
เดี๋ยว
ใช่ล่ะ
ปลาเปล็ดไล่ตรงปลาเนี่ยควรแล้วลูก
ของแก่ติ๊ก
โอ้โหก็เก็บติ๊กแล้วว่าไอ้ปลามาเลยส่งปลาเหนียวควร
เหนียวรับก็มากรอบตวน
เอาเหนียวลบแล้วก้าวมาตบตวน
ก็เชิญชวนลาดครูนุ่นแก
เชิญชวนแต่ราดครูนุ่นแก
ปอปอ เมเมมาแลครูมก
มาแล้วมาแล้ว
เคยนี่เคยนี่
ค่อยอ่ะเอ๊ะค่อย
เคยนี่ไม่รู้
ค่อยอ่ะ
องค์ไหนนี่องค์ไหนนี่
นี่ ค่อยอ่ะนี่ไม่
ตาพรานบุญ
ฮ่ามันแล้ว
ตานตังมากูเดียว
ไอ้เปรตบาปตาย
เดี๋ยวโอ้นี่
ฮ่ามันไม่หรอกเห็นแรงคู
เปลี่ยนตามเลย เร็วเอ้นี่มันได้ลงจากโผเลยที่โลกมันเหยียบโผกับพวกมัน
เอาหันดู
นี่เหยียบ
นี่อันเคยอันเคยอัน
อุ้ยใกล้หลังก้างนี่ใกล้นี่ใกล้นี่
เคยอันเคยอัน
กู
นี่
นี่
ห้าคูเล่งคูมันเร็วกูหาหน้าเป็นนูแหละ
กูเลยมัน ก้าวใกล้อ่ะ
พลาดรุนพอเท้ามัน
ปลา คุณบอกเต้าแม่งโต้งสักทิศตึงบัดนี้นี่ตกตองไม้จะมานี่
ไม่รู้
โอ้ แล้วตึงนี้อาจารย์ตังนี่ครบรอบวันเกิดตึงบรรพลือมั่งมาไหว้ปอนให้อาจารย์ตังมั่งแต่เล่งไว้ตา เล่งอาจารย์ตัง
โอ้ก็โจกนี้
โอ้มันนี่คงเตะโอ้แต่ปลัดบุญเลยนี่โอ้จกดีตึงกายได้เลยอ่ะ ฮะ
ก็เป็น
โอ้บาทนะคุณพ่อแต่นี่คลิปเลย โอ้นี่มาเลยแต่ปลัดบุญเลยนะ
ฮะ
ตึงแต่หลงลาดตามมานี่ตกตองไม้รอบวัดนี่
ตุ
ตกตองนะตึงบทได้ตกตองนะ
ฮะ
ตึงติดที่พ่อมีตั้งพิษเลยตาว่าเม่นนี่ตำที่แล้วอย่าเม่นต่อปล่อยยัน
ที่พูดแล้ว
โอ้ตกตกแล้วมันแล้ว มันแล้วโอ้ แกจบนี่หยุ่มผู้เลยนี่โอ้ยจำได้หยุ่มผู้
ฮะ
แล้วตึงนี่ติดตามนี่ตกตองเลยนะ
ตุกตองไปเลย
โอ้ตึงมาเลยเอาตันเอาได้มั้งนี่
ฮะ
เอาได้มั้งนี่
ไม่ต้องเอาเลยก็ได้
โอ้
กลัวเบียร์อย่างเดียว
เอาเมียอย่างเดียว ตึงตีนี่อันไว้ปนเจ็ดละไม้นะอาจารย์ต่างกัน
Happy birthday to you
อะไรวะ อะไรวะอะไรวะ
ฮะ
ไม่แต่ปลัดบุญแกรู้กันเลยพี่เพื่อนเด็ดตู้อยู่ อ๋อตึงนี่จะเดี๋ยวนี้บาดใจเลยนะ
ฮะ
ตึงตีนี่นี่มันนี่รำเรียวตึงรำตัวไรแล้วนี่
ไม่รู้
โอ้
ให้หลับก่อน
โอ๊ก อ่ะ เนี่ยก็รับตัวไรแล้วนี่ไอ้น้องไอ้ลูกจำลูกเหนียบรับตัวไรแล้ววะตา
ให้ก็หลับก่อน
เอารับคนนะโอ้ตึงเอาตัวตีแต่เลยอ่ะ
ฮะ
บอกเบอร์คนตามตัวตา
ฮะ
บอกเบอร์คนตามตัวตามผมมาเลย
374เอาตา
อะไรตา ตึงแต่ว่าโต๊ะอะตา
ฮะ
ตาโต๊ะอะ
ไม่รู้เลย
ไม่รู้
ฮะ
ไอ้โต๊ะเลยนะ
ฮะ
อ๋อแต่นี่ก็ตันว่าตาที่ไปแล้วไหม
เออไป
ไปเลยเอาจืดจืด ช่วยบอย
ฮะ
ช่วย โอ้ เร็วน้อยอ่ะนี่ตาปลานบุญหวานเดี๋ยวเจอให้ไปเยี่ยมให้โปรดได้รอยแล้ว
ลูกของเรา
ก็ปลา มึงแล้วก็ ไอ้ยะ ตบมือตีน้องกับเอาเนี่ย นี่แหละครับพี่น้องกับเป็นลูกล้านก้องราเป็นลูกก้องราโอ้หลักกันนายน้องกับนะนั่นรอบเลย ไปได้แล้ว โอ้เก็บเบียร์ โยบอกก่อนนะโยบอกก่อนนะเอาพี่น้องกับเดี๋ยวว่าคนที่จะคิดพี่น้องนะตบมือตีน้องกับผม นะโยบอกก่อนนะ แล้วนะพอได้เวลานะพี่น้อง แล้วลูกจะว่ากลอนสีนุ่ง
ได้เวลานะจะว่ากลอนสี
แล้วพอดีพอดีตอนนี้ปันนา
พอดิบพอดีแล้วตอนนี้ปันนา
จะว่าไงร้อยเลี้ยวหน้าจานไอ้ร้อยปลายชีวานุ
อ๋อลอยเลี้ยวไอ้ร้อยปลายชีวา
แล้วพี่น้องหน้าปานังตาไล่คน
อ๋อหน้าปลาแล้วนั่งตาไล่คน
แล้วโวย หน้าปานังตาไล่คน
อ๋อไล่คนปลาแล้วนั่งตาไล่คน
แม่ปลูกต้นรักเจ้าอย่างเย้ยแม่ อยากกลายเป็นปักโอมนี่
จริงแล้วหนุ่ยอยากกลายเป็นปักอม
แล้วโพเลแม่จมหยาดสมกันนี่
อ๋อพอแลแม่ชมและยัดกระสมคานี
เป็ดปล่อย มานั่งกลางนา เป็ดตา มานั่งกลางนา เหมือนได้ตันยาตาเด
อ๋อน้องเอ๋ยแล้วกลางนามันได้ทานยาพระเน
แล้วพี่น้องตั้งเพยังเรียมเร่เร่เลย
พี่น้องทั้งเพยังเรียมเร่เร่เลย
ร้อยจังมันเกิดอาจารย์ต่างนั่นอาจารย์เล่นตีวัดอย่างเย้ยนุ
จริงแล้วหนุ่ยเล่นที่วัดอย่างเย้ย
มาอวยปนเจออาจารย์โชคดี
อวยพรเชยให้อาจารย์โชคดี
ไออาจารย์ปนตุกนะอาจารย์ต่าง มีแต่ความสุขีนุ
พอพลตุกมีแต่ความสุขี
จะก็บารมีก้องตาปลานบุญ
ก็บารมีแล้วก้องตาปราดบุญ
สิบนิ้วลูกว่าแยงบ่เป็นแรงหนุ นุน
อ๋อว่าแยงแล้วพอเป็นแรงนุ่น
ตาปลานตาพรานบุญนะโวย ก้าวมาช่วยคุมกัน
โอ้พรานบุญก็มาช่วยคุ้มกัน
พอตานวัดอย่างย้อยนะอาจารย์ มาแอ้โอมกลอมควัน
วัดยางย้ายมาอมกลมควัน
ไอ้พี่น้องตั้งนั้นจะโลกโชคดี
พี่น้องทั้งนั้นแล้วไงจะโลกโชคดี
พี่เจ้า มานั่งกลางนา มานั่งกลางนา แลทาด้วยสี
โอ้น้องเอ๋ยแล้วว่ากลางนา เลทาสวยสี
พี่น้องน้องพี่เต้วนี้ทุกคน
พี่น้องน้องพี่และแต้วนี้ทุกคน
ก็นั่งกันเรียงรายวัดอย่างย้อยแม่เพราะอยู่ไกลริมดน
อ๋อจริงแล้วนี่อยู่ไกลริมนน
แล้วพี่น้องทุกคนก้าวมาช่วยวัด
อ๋อทุกคนและก้าวมาช่วยวัด
เปรียบเหมือนเนื้อปลาติดตองในโบสถ์แม่ รำไม่ก้องกันไม่กัด
พระติดทองอย่างไอ้กองไอ้กัด
คนคู่กับวัด วัดคู่กับคน
เอาวันอุกับวัดแล้ววัดกูนะกับคน
ศาสนาพุทธนะปีตราเป็นที่หยุดปีนาคงไม่ให้ตกล้น
จริงแล้วพี่นะก็ไม่ง่ายตกหล่น
ศาสนาพุทธกูกับคนพระเยซูไป ช่างกูกับเจ้าเคย
จริงคู่กับคนเลวถูกคู่เจ้าควาย
พระเยซูอาจารย์ต่าง อยู่คู่เจ้าเคย
อ๋อจริงแล้วนุ้ยแล้วอยู่คู่เจ้าควาย
ศาสนาพุทธศาสนีนะปีตรา มีแต่ความแจ่มใส
อ๋อจริงแล้วเปล่ามีแต่ความแจ่มใส
เราตกออกนอกในสนใจก้าวมา
ตกออกนอกในสนใจก้าวมา
โอ้ยมากับการไอ้ว่านวิเวกมาตั้นเสกหล่อนร้องหยาดวงจ้า
อ๋อสั้นเสกกลอนทรงและญาติวงศาสั้นเสกกลอนทรงญาติวงศา
แล้วพอดีพอรายร้องคนหมู่บ่าวพอได้เวลานะปีบ่าวนา ร้องคนโนราผมต้องกล้าเคย
แล้วพวกเราโดราแล้วนะต้องกล้าเคยนี่ว่าพลานโดราต้องกล้าเคย
ตั้งตรงคนไว้จากไปแล้วแม่นาลูกน้ำตาย้อยลูกน้ำตาย้อยเหมือนเรือน้อยลอยข้ามกลางแม่น้ำเย้ย
เหลือน้อยลอยก้ามกลางแม่น้ำเย้ยเมื่อเหลือน้อยลอยก้ามกลางแม่น้ำเย้ย
เปรียบเหมือนแว่นรักวัวแม่ บัวรักเบยก็ว่าพึ่งรักรังสั่งรักนะ
ว่าพึ่งรักรังก็สั่งรักนาว่าพึ่งรักรังสั่งรักนา
ออกมาตำหน้าตีต่อเดียวบอย พี่บ้าวมีแลไม่เลิงไม่กาดกูความสามารถบันเทิงพี่เรื่องงันซ่า
ความสามารถบันเทิงเรื่องอันซา ความสามารถมันเถิงมันเรื่องงั้นซา
ก็ว่ายิ่งกูใจอาจารย์ต่าง ควายกูนาจริงไหมแม่ แม่ปล่อย ควายกูนาเต้าวิลาโคนูแม่รู้ดี
เวลาคูนูก็ไม่รู้ดีไม่รู้ดีแปลแม่ก็รู้ดี
ว่าแหละตาลูก เมานะใจกูยิ่งจริงกูบงจริงกูบงตาลูกคูคูลงลงคูปี
ลูกกูกูโรงกะลงคูปีลูกกูกูโรงกะลงคูปี
นายพี่น้องที่ก็รบตบมือตีตาแม่ ตาว่าจากนี้ลูกอย่างร้อยใจ
แล้วถ้าว่าจากนี้แล้วลูกยังร้อยใจ ถ้าว่าจากนี้ลูกยังร้อยใจ
โอกาสดีปีหน้าอาจารย์ต่าง ลูกบ่าวนาเราไม่ตำแท้แต่เสื้อไม่คบแผลแหวนป่าไม่
แล้วเสื้อใหม่ก็แพ้คอยเวมาไหมเสื้อใหม่ก็แพ้เวมาไหม
แล้วพี่น้องมานั่งกันนะใบใจแล้วตกองหลอกในกันบายบายป้องพลันเก็บเป็นคนที่จุลยาตั้งไม่ก็ปีปากควักไรอย่ามาควักลุงปักปาควักอยากควักยายมันแล้วจะได้ไหวตอบใจป้องพลันเก็บเป็นคนที่จุลยาทำไมก็ปีปากพวกมันอยากกระเต้นอะไรตาตาไหวต่างแดนปักเว้นอยู่แว่ไหวก้าโรพี่น้องนั้นได้ดังนั้นนั่นผู้ใดดังอยู่ยวนคนโบโกกาว่าไก่ปลอมป้อมน้ำมันโนและก็หมดโตโจราตังที่ตั้นบ้านนี้ในอาเดียกันไว้แกหมดมิดไปปิดระวังกูตาโอเคคนไม่ตากวังให้มาหลังกูได้ อายะ ตบมือตีที่แม่อายะ นี่นะครับก็เป็นการเรียกว่าเป็นการเล่นบทไอ้เหมือนโปปลันเม่งแต่เด็กนะครับนะ หลบครับ นี่เป็นการยนต์ด้วยนะครับเผื่อ ยนต์โบราณนะครับนะเพราะอาจารย์ตังแกจบแบบบทโบราณนะครับนะเอาละครับพี่น้องครับหลังจากนี้ผมนะครับพรานเกมส์เมืองตรังครับ แต่เลย พรานร้อยมันปัตตาลุงนะครับนะ กาก็ปักนะครับตัวกันเอาไว้นะครับปิดตับกันเลยกาก็ปล่อยไปกันนะครับ <laughs> กินทีได้ครับโว้ย นะครับทีนี้การนะครับการตื้อวันนี้ก็มารำเนี่ยมันก็อยากว่าวันเกิดนะครับก็อาจารย์มีกับตุ้มหมานะครับนะพัฒนาวัดอย่างนั้นกันต่อไปนะครับนะตื้อว่าครับโดยที่มีอาจารย์ต่างกับนะก็ยังมีกันนะปีบุมินมีบโรมาแสดงนะครับผมนะครับก็คุณหมากๆนะครับผมเอาเลยครับพี่น้องครับ ว่าอาจารย์นึกมาจากไหนปัจจุบันก็ตัวนี้กันน้องนะแล้วจากนี้ประกอบไหนว่านะปีมินดีครับผม
โอ้ โอ้แล้วว่าโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้เอหรือโอเอ แล้วนะโยว่าโอลือ โอรักนานะเจ้างาม เออรักงาม แล้วต่อไปนี้เจ้าคณะ โอ้อย่างเยอะๆมโนราภูมิน เจ้าเก่าเจ้าเดิม เบื่อ